ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเทนฮากเร้าผีทำรังเหย้าเป็นป้อมปราการ เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเร้าลูกทีมจะต้องทำการเล่นในบ้านให้เป็นปราการอันแข็งแกร่งหลังผลงานในซีซั่นนี้ย่ำแย่ ปีศาจแดงแพ้คาบ้านให้กับคริสตัลพาเลซ 0-1 ในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็โดนไบรตันบุกมาทุบถึงรัง 3-1 ทำให้ฤดูกาลนี้ทีมแพ้ไปแล้ว 4 จาก 7 เกมแรกถือเป็นการออกสตาร์ทที่แย่ที่สุดในรอบ 34 ปีของสโมสรเลย นายใหญ่ชาวฮอลแลนด์ชี้ว่าทีมจะต้องทำให้การมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นงานยากสำหรับคู่แข่งที่จะเก็บแต้มออกไปได้ยามที่ต้องมาเยือนที่นี่ เราแพ้ 2 เกมติดต่อกันที่นี่ในพรีเมียร์ลีกมันชัดเจนแต่ผมจะยังไม่ถือว่ามันเป็นบทสรุปในตอนนี้เทนฮากกล่าวเราจะต้องทำมันให้ดีขึ้นให้ได้เราต้องแสดงผลงานออกมาแม้กระทั่งภาษากายของเราด้วย โอลด์แทฟฟอร์ดจะต้องเป็นป้อมปราการและเราต้องแสดงให้เห็นว่าคู่แข่งจะไม่ได้อะไรออกไปเราต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้ที่นี่ความต้องการคือเราจะต้องทำให้ได้เก็บชัยชนะติดต่อกันและเรียกจังหวะกลับมาเราต้องทำให้ดีขึ้นกว่าที่เราทำอยู่ในตอนนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับกาลาตาสรายในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันอังคารนี้ เทนฮากเล็งคว้ากองหลังบาเยิร์นมิวนิกเสริมแนวรับให้แมนยู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวมัตไทเดลิกปราการหลังทีมชาติฮอลแลนด์ของบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาเยอรมันไปเสริมทัพ เอริค เทนฮากกุนซือแมนเต็ดต้องเจอปัญหาวิกฤตแนวรับอย่างหนักหลังจากลิซานโดร มาร์ติเนสเซนเตอร์แบ็กชาวอาร์เจนตินได้รับบาดเจ็บต้องพักยาว 3 เดือนซึ่งทำให้เหลือเพียงราฟาแอล วารานเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไว้ใจได้ ขณะเดียวกันเทนฮากรู้จักเดลิกเป็นอย่างดีหลังเคยร่วมงานกันที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาแล้วและก็ต้องการให้ดาวเตะวัย 24 ปีเข้ามาบัญชาการเกมรับแมนยูไนเต็ดในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้าทันที เทนฮากมองว่าเดลิกเป็นกองหลังที่มีคุณภาพกว่าตัวสำรองอย่างแฮร์รี่แม็กควายและวิกเตอร์ลินเดเลิฟรวมถึงมีอายุการใช้งานได้อีกหลายปี โดยหวังจะพูดคุยกับบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดเพื่อคว้าตัวลูกน้องเก่าเข้ามาร่วมงานให้ได้อลัน เชียเรอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาเรื่องเกมรุกหลังจากเปิดบ้านพ่ายคริสตัลพาเลซ 0-1 เมื่อคืนที่ผ่านมา นับเป็นค่ำคืนที่น่าผิดหวังสำหรับทีมของเอริค เทนฮากซึ่งมีโอกาสยิงมากถึง 19 ครั้งแต่มีเพียง 8 ครั้งเท่านั้นที่ตรงกรอบเช่นเดียวกับการครองบอลถึง 77% แมนยูไนเต็ดพ่ายนัดที่ 4 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แล้วและเชียเรอร์ยืนกรานว่าพาเลซสมควรได้รับชัยชนะแล้วโดยเขายกย่องเกมรับของทีมเยือนที่รับมือเกมรุกของเจ้าบ้านได้อยู่หมัด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมรุกฝืดมากๆแม้ว่าจะต้องเจอกับแนวรับที่แข็งแกร่งของคริสตัลพาเลซก็ตามรอย ฮอดจ์สันเซตทีมของเขาเพื่อสร้างความหงุดหงิดให้แก่คู่แข่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกฮีและแอนเดอร์เซนก็โดดเด่นในแผงหลัง เชียเรอร์บอกกับ BBC Radio 5 Live ไม่มีทางเอาชนะแนวรับที่รับลึกได้เลย และพวกเขาเซตทีมไว้เพื่อเล่นเกมโต้กลับเมื่อมีโอกาส มันมีการพูดคุยมากมายเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดเกี่ยวกับการที่พวกเขาสร้างสรรค์โอกาสได้ไม่ดี แต่พาเลซสมควรได้รับเครดิตทั้งหมด แนวรับของพวกเขาหยุดเจ้าบ้านไม่ให้ได้เล่นเลย ฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานว่าข่าวลือที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจดึงตัวยานโอบลักผู้รักษาประตูของแอตเลติโกมาดริดมาร่วมทีมว่าไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด ปีศาจแดงทุ่มเงินดึงอองเดโอนาน่ามาจากอินเตอร์มิลานแต่ผลงานกลับน่าผิดหวัง เสียประตูมาอย่างต่อเนื่อง โดนเจาะตะข่ายไปแล้ว 5 ประตูจาก 9 นัด ในขณะที่ผลงานของทีมก็ย่ำแย่ กระทั่งมีรายงานว่าสโมสรสนใจโอบลักที่เคยเป็นเป้าหมายของทีมมาก่อน อย่างไรก็ตามรายงานของโรมาโนเผยว่าข่าวนี้ไม่มีมูลความจริง พร้อมระบุว่ายูไนเต็ดยังให้ความไว้วางใจในตัวโอนาน่าไม่เปลี่ยนแปลง ผมอยากเริ่มต้นด้วยการชี้แจงถึงเรื่องโกหกและข่าวปลอมที่แพร่ไปทั่วเกี่ยวกับสถานการณ์ของผู้รักษาประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโรมาโนเขียนผ่านคอลัมน์ทางคอร์ทออฟไซด์ เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่การออกสตาร์ทที่ง่ายสำหรับอองเดโอนาน่าในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่เรารู้ว่าบางครั้งมันอาจจะต้องใช้เวลาสำหรับนักเตะกับสโมสรใหม่ ประเทศใหม่ ดังนั้นการให้เวลาเขาหน่อยเป็นสิ่งที่สำคัญ ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับแมนเต็ดและยานโอบลักโดยมีการคาดเดาว่าผู้รักษาประตูของแอตเลติโกมาดริดอาจจะเป็นเป้าหมายของปีศาจแดง แต่ผมสามารถยืนยันว่าข่าวนี้ไม่มีมูลความจริงแม้แต่น้อย มันไม่มีอะไรเลยระหว่างยูไนเต็ดกับโอบลัก พวกเขาทุ่มเงินก้อนโตไปกับโอนาน่าและสโมสรก็เชื่อมั่นในตัวเขา ผู้รักษาประตูของยูไนเต็ดสำหรับปัจจุบันและอนาคต จะเป็นโอนาน่า ส่วนเรื่องโอบลักไม่มีการพูดคุยใดๆทั้งด้านผู้เล่นหรือฝั่งสโมสร มันไม่สมเหตุสมผลที่ยูไนเต็ดเดินหน้าซื้อตัวในช่วงเวลานี้ เมสัน เมาท์กองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายอมรับว่าพวกเขาทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในการออกสตาร์ทและต้องรีบปรับปรุงการเล่นหากต้องการชัยชนะในเกมต่อจากนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับความพ่ายแพ้อีกครั้งใน 7 เกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หลังถูกคริสตัลพาเลซบุกมาคว้า 3 แต้มได้คาบ้านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จากประตูสุดสวยของโยอันคิมแอนเดอร์เซน ความพ่ายแพ้ต่อพาเลสในนัดนี้ส่งผลให้ปีศาจแดงต้องพบกับความกดดันอีกครั้ง หลังสร้างสถิติใหม่ในการออกสตาร์ทฤดูกาลที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ยุคพรีเมียร์ลีก เราต้องการชนะในเกมเหล่านี้และเรารู้ว่าเราต้องชนะในเกมเหล่านี้ เมาท์กล่าว มันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ยากเมื่อคุณตามหลัง 1-0 มันยากเสมอในการกลับมาในเกม เรามีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย แต่มันไม่เพียงพอ เรารู้ว่าเราต้องกลับไปและดูว่าเราต้องปรับปรุงในจุดไหน เราต้องปรับปรุงเพราะเราต้องการชัยชนะ ในทุกๆการแข่งขันที่เราได้ลงเล่น เราต้องการไปให้สุดทาง มันเป็นเรื่องที่ยาก มีหลายจุดที่เราต้องพิจารณาแต่มันก็เป็นเรื่องน่าหงุดหงิดที่เราต้องทำมัน เต็งหนึ่งรอดยากเทนฮากพุ่งที่ 3 บอลปรับราคากุนซือโดนเด้งคนแรก พอเฮกกิ้งบัตทอมเต็งจ๋าเอริค เทนฮากน่าห่วงหลังแพ้คริสตัลพาเลซคาบ้าน อัปเดตราคาล่าสุดผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกคนไหนจะตกเก้าอี้คนแรก อัตราต่อรองกุนซือพรีเมียร์ลีกที่จะตกงานคนแรกฤดูกาลนี้ 1 พอเฮกคิงบอททอมจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด2-5 2 ชอนไดจากเอเวอร์ตัน5-1 3 เอริค เทนฮากจากแมนยูไนเต็ด8-1 3 ร่วมแกรี่ โอนิลจากวูฟแฮมตัน8-1 5 มาริโซ โปเชติโนจากเชลซี12-1 5 ร่วมอันโดนี อีราโอลาจากบอร์นมัธ12-1 7 ร็อบ เอ็ดเวิร์ดจากลูตัน14-1 8 แวงซองกอมานีจากเบอร์ลี่18-1 ฝั่งไหนมีน้ำหนักกว่ากัน เหตุผลเทนฮากควรอยู่หรือลาแมนยู ขอขอบคุณบทความจากบอบู อยู่หรือไป เหตุผลที่ควรอยู่ 1. ในเมื่ออยากให้เขาปรับทัศนคติผู้เล่นปีศาจแดงเสียใหม่ เขาก็กำลังทำอยู่ด้วยการใช้ไม้แข็งนี่ไง ก่อนหน้านี้เด็กผีต้องการแบบนี้มิใช่หรือ 2. อย่าลืมว่าพี่เขาเพิ่งทำทีมได้เพียงแค่ฤดูกาลเศษๆเท่านั้นเอง สิ่งที่ต้องการคือเวลาและโอกาส 3. เจ็บตัวเยอะแถมดวงกุดสุดๆ ถึงตอนนี้ยังไม่เคยจัดทีมที่ดีที่สุดลงสนามเลยสักนัด 4. เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำทีม2ฤดูกาลแรกได้ห่วยแตกกว่านี้อีก แถมกว่าจะได้แชมป์แรกต้องรอถึง 4 ปี บางทีมันก็ต้องดูกันให้ยาวๆกว่านี้ 5. ปลดออกตอนนี้แล้วจะเอาใครมาแทน ซินดีนซีดานว่างอยู่เหรอ ฝันไปเถอะ เพราะพี่แกไม่มีทางมาเป็นกุนซือปีศาจแดงแน่นอน เลิกเพ้อเจ้อกันได้แล้ว เหตุผลที่ควรไป 1. คุมทีมเป็นฤดูกาลที่ 2 แล้ว แทนที่จะเล่นกันให้มันเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้น กลับสเปะสปะยิ่งกว่าเดิม สไตล์การเล่นแบบไหนก็ไม่ชัดเจน 2. ได้ผู้เล่นที่ตัวเองต้องการมากขึ้นถลุงเงินไปก็มากมาย แล้วทำไมผลงานถึงแย่ลง กูงง 3. เอาในทวารที่ใช้เท้าเก่งเข้ามา แต่ยังมองไม่เห็นประโยชน์จากเรื่องนี้เลย เจมส์ มริสันกับเจมส์วอร์ดพราวก่อนหน้ากระชากตัวเข้าร่วมทีมมากกว่า เมสันเมาท์ แต่พี่เขาไม่เอาซะอย่างนั้น 4. ความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์ในระหว่างเกมก็ชักน่าสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฤดูกาลนี้แทบจะพลิกสถานการณ์กลับมาไม่ได้เลย 5. เหตุไฉนผู้เล่นสายพันธุ์ R0 วิลเนวดายมักจะถอดใจดื้อๆและวิญญาณนักสู้มันหายไปไหนหมด แบบนี้มันผิดวิสัย เพื่อนๆว่ายังไงครับ รอย ฮอดจ์สันกุนซือคริสตัลพาเลซสร้างสถิติเป็นผู้จัดการคนแรกที่คุมทีมลงเตะพรีเมียร์ลีกแล้ว ไม่แพ้ในโอลด์แทรฟฟอร์ด 5 นัดติดภายหลังบุกปราบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-0 สถิติเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2008 ซึ่งอดีตนายใหญ่ลิเวอร์พูลคุมปราสาทเรือนแก้วบุกเสมอปีศาจแดง 0-0 แล้วต่อด้วยการชนะ 2-1 และ 3-1 ฮอดจ์สันถูกแทนที่ด้วยปาทริก วิเอราไปพักหนึ่ง แต่เฮดโค้ชอังกฤษยังรักษาสถิติต่อด้วยการคุมวัตฟอร์ดมาเสมอไร้สกอร์ในปี 2022 จนกระทั่งผลการแข่งขันนัดล่าสุด ขณะเดียวกันประตูของโยอาคิมแอนเดอร์เซนยังทำให้แมนเต็ดออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรโดยผลงานชนะ 3 แพ้ 4 เก็บ 9 แต้ม วิธีที่ลูกทีมเล่นแบบนี้นั้นสมควรได้รับคำชมและทำให้ผมพอใจอย่างมากฮอดสันวัย 76 ปีกล่าวหลังเอาคืนผู้ทำตกรอบคาราบาวครับในนัดก่อน พวกเขามีระเบียบและเป็นแบบแผนสุดๆผมคงขอมากไปหากให้พวกเขามาที่นี่และเป็นฝ่ายคุมเกม แอนเดอร์เซนเทคนิคยอดเยี่ยมมันไม่ใช่ลูกยิงที่ง่ายเลยแต่เขาทำได้ถูกต้องสัปดาห์หน้าผมจะพยายามให้เขาขึ้นไปทำประตูอีก ความพึงพอใจที่แท้จริงคือผมได้เห็นผู้เล่นทำงานหนักมากพวกเขาต่างเหนื่อยล้าในช่วงท้ายวันอังคารที่แล้วเราไม่ได้มีโอกาสแสดงคุณภาพที่แท้จริงชัยชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดถือเป็นเกียรติประวัติเพราะเป็นหนึ่งในสนามที่มีความสำคัญต่อวงการฟุตบอล หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ